สวัสดีครับ ผมชินครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของศูนย์เฮียหงวนอุดรธานีนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูกับ X Series 4 ประตู ยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ 957,000 บาท สีเทา OPEC นะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะฮะเป็นเครื่อง 1,900 ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมี 3 สีให้เลือกนะครับ ก็จะมีในส่วนของสีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีดำแล้วก็สีเทา OPEC นะครับ ในส่วนของ โปรโมชั่นนะครับชินจัดให้นะครับ รุ่นนี้รับรถต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ส่วนเงื่อนไข ยังไงนะครับ สามารถคุยกันหลังไมค์ได้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะครับ ว่าจุดเด่นมีอะไรบ้างในรถคันนี้นะครับ ครับผมในส่วนของรุ่นนี้นะครับเป็น X Series นะครับ 2023 นะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับ ดูข้างหน้านะครับ ก็กระจังหน้าสีแดงเหมือนตัวเตี้ยเลยนะครับ แต่จะแตกต่างในส่วนของ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ มันก็จะอยู่ด้านบนด้านล่างนะครับรุ่นนี้ก็มีสเกิร์ตด้านหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลยนะครับ ล้อนะครับรุ่นนี้จะขอบ 18 นะครับ เป็น ลาย Y แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันมากๆนะครับ สัญลักษณ์ X มีทุกรุ่นนะครับ ไหนจะด้านข้างนะครับ ป่วยโทษครับ ในส่วนของน้ำมันนะครับดีเซลเติมได้ตั้งแต่ B0 ถึง B20 เลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับนี่ กันชนท้ายนะครับเรียบกับตัวรถเลย ไม่ใช่สเกิร์ตนะครับ ก็จะเป็นแบบ กันชนท้ายนะครับ แต่ก็จะมีสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะครับให้ความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ ด้าน ครับก็ สวยแล้วก็เท่มากๆนะครับ roll bar นะครับ นี่ ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับนี่ให้การลู่ลมเนี่ย นะครับ การทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ที่มีเหลี่ยมเยอะๆนี่คือ ตามหลักอากาศพลศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูตัวรถกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับ เข้าออกตัวรถนะครับ มีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับ ล็อกปลดล็อกนะครับ ในกรณีที่แบบถือของหนักนะครับ ไม่อยากควักกุญแจมากดนะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะฮะ เอาไว้ล็อกปลดล็อกได้นะครับ อันนี้คือล็อกนะครับ ในส่วนของปลดล็อกก็กดได้เลย โอเค อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูด้านในกันก่อนนะครับ นี่ด้านในเป็นหนังนะครับ หนัง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ปรับกระจกมองข้างนะครับ หรือพับกระจก นะครับ ล็อกกระจกได้ด้วยนะครับ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้าในกรณีที่อยากใช้นี่คือ ไม่ต้องใช้นะครับ ก็คือเวลาเรากดปุ่มแช่ไว้เนี่ยมันจะยกเลิกระบบตัวนี้ลงออกไปนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปรับ ไฟสูงไฟหน้านะครับไฟสูงไฟต่ำช่องแอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ นี่พวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบ ล็อกความเร็วนะครับ ตั้งแต่เกียร์ Z รุ่น Highlander ปกตินะครับ นะครับ โอเค รุ่นนี้นะครับเป็น Push Start นะครับ เหยียบคลัตช์แล้วกดปุ่ม นี่ ปึ๊บมานี่ครับ นี่ก็ จอ MID นะครับ ในส่วนของจอนะครับก็จะมีในส่วน เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ วิทยุ USB นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ USB นะฮะหรือเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือถ้าเป็นของ Android ก็ Mirror Link ได้นะครับ สะท้อนหน้าจอนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉดสีของเกียร์นะครับ มี 6 สปีด แล้วก็มีเกียร์ถอย ตรงข้างๆเกียร์1นะครับ นี่ก็จะเป็นกระจก นะครับ อันนี้ที่ใส่แว่นตานะครับ ไฟ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับ ให้ความสปอร์ตมากๆนะครับ ดูด้านหลังกันต่อนะครับ โอ้อันนี้มีของแถมนะครับจาก อีซูซุเฮียมหงวนนะครับ เอาไว้นอนในรถได้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแอร์หลังนะครับ แล้วก็มี USB นะครับ ชาร์จแบตได้ อันนี้ก็จะเป็นภายในในส่วนของ X Series นะครับ นี่อันนี้คันนี้ก็กำลังจะส่งมอบครับให้กับลูกค้านะครับตัวนี้ ประมาณนี้ฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถนะครับ Isuzu นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ ชินยินดีให้คำปรึกษานะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0650949565 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ชินยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยาก ดูรถรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ชินยินดีส่งเงื่อนไขรูปรถไปให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับคันใหม่ นะครับ บ๊ายบาย